จริง อยากอยากใส่เสื้อคลุมไหมครับ เดี๋ยวผมคลุมให้
อ๋อ ก็อยากให้ใส่ให้หรอกครับ แต่ผมอยากดูแบบนี้มากกว่าครับ
อายอยู่แล้ว
แนะนำตัวกันครับเพื่อน
ได้เลยครับ
สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับ จุงดังครับ
จุงดังครับ
What's up? How's the baby T, guys?
ว้าว
You like it? Oh, amazing. หลายคนนะ แบบหลายคนเป็นแฟนคลับเพลงนี้นะ
ชอบไหมครับ
เห็น
ชอบโชว์เหรอครับ
ชอบคุณนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเล่านิดนึงดีกว่า เล่านิดนึง
เล่านิดหนึ่ง
ในโซเชียลอ่ะ โซเชียลจะเห็นเพลงนี้แท็กมาบ่อยมากใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วแท็กว่าต้องมีต้องมีต้องมี
ใช่ครับ
นี่พวกเราก็มาเสิร์ฟให้คุณแล้วไงครับ
เออคือจริงๆเพลงนี้ผมเต้นมาก่อนแล้วครับแล้วผม
ครับผม
แชร์แล้วด้วยครับ
ถูกต้องครับ
แต่เป็นเวอร์ชั่นคุณคุณเอาเอาแต่ขยี้เสื้ออยู่บ้าน อ๋อ แต่ผม
มันเรียกว่าเป็นตำนานครับผม
อ่า
เราจะมีตำนานทุกปี ซึ่งปีนี้เนี่ยจะจากเด็กซักผ้าในวันนั้น
ครับ เออ
สู่เบบี้ทีในวันนี้
ครับ อ่า
นิดหนึ่ง
มัมมี่จะได้พูดได้เต็มปากเต็มคำว่า
ทำ challenge แล้วนะครับ
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่คำนี้ มันคือคำว่า สวยจังครับคนหล่อ เออ
หรือว่าหล่อจังครับคนสวย
อ่า พรบคนสวยไม่มีจริงนะครับ
ใช่ครับ เพราะว่าพวกเราสวยแฟนคลับก็สวย
อ่า
ถ้าพวกเราหล่อแฟนคลับก็สวยอยู่ดี
อ่า แต่จริงๆ แล้วตอนที่ผมอยู่บนเวทีเนี่ยผมยังไม่เห็นคุณเต้นเลยครับ
ครับผม
เพราะว่าผมเต้นอยู่ฝั่งนู้นคุณเต้นอยู่ฝั่งนี้มันไกลเกินไป
เฮ้ยจริงเปล่าอ่ะ
ผมเลยอยากจะเห็นกับตาครับผมขอลงไปดูข้างล่างในฐานะ ขอได้ไหมครับ
Music นะครับ music
ทำเพื่อจุงหน่อยได้ไหมครับ มา
ได้อยู่แล้ว เดี๋ยวคุณ
อ่ะทุกคนร้องนะครับ
คุณคุณร้องให้ผมไหมล่ะ
อ่ะผมร้องให้ ถ้าเธอจะเป็นเสือคงจะ baby ที่ไม่ต้องทำอะไร but you're feeling me โอ้โหฮอตจน in-ear หลุดนะครับ ว้าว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 
อ่า
โอเคครับ
อ่าไหนเราเราจะเรามีลูกเล่นอะไรไหมครับ
อะไรนะครับ
พี่จุงเรามีลูกเล่นอะไรไหมครับ
จริงๆแล้ววันนี้จุงดังมาในบทบาทของนักผจญภัยที่ขยี้เสื้อขยี้ใจ
ถูกต้องครับ
อ่าขยี้ใจพอไหมครับ
โอ้โห
ตอนนี้มีแต่พุงอะตอนเนี้ย
จริง นี่นี่ถ้าเกิดกลับไปสมัยนี้ killer นะ จะ lean กว่านี้
เหรอครับ
ตอนนี้เป็นพุงไปหน่อย
ไม่แน่ใจ โอ้ ได้อยู่ครับแม่
อย่าทำอย่างนั้นนะ เดี๋ยวผมเขิน
เอ้ย
เมาเอวแล้วนะ
อ่ะ เอาเป็นว่าพวกเราก็มากันขนาดนี้แล้ว แต่เรายังมีนักผจญภัยคนอื่นที่ร่วมเดินทางไปกับพวกเรานะครับผม
จริง
ทุกคนอยากจะเจอพวกเขาไหมครับ อยากเจอมากไหมครับ ถ้าอยากเจอ ผู้ผู้สารอะไรนะกลุ่มส่งกลุ่มส่งคมคม
เฮ้ยไม่มีตรงนี้ไม่มีอะไร
อ่าโอเคไม่มีไม่มี
เออ make some noise ไป ขอหน่อยเพื่อน make some noise ใหญ่ๆ
If you guys ready, make some noise! Come on.
ดีนะส่งเร็วเขิน